สรุปสั้นๆ เกี่ยวกับหุ้น TWST ให้เข้าใจภายใน 1-2 นาทีครับ Twist Bioscience เป็นบริษัทชีววิทยาสังเคราะห์ พัฒนาวิธีสังเคราะห์ DNA Synthetic DNA โดยใช้แพลตฟอร์มพิเศษ เขียน DNA บนชิปซิลิคอน แทนการผลิตแบบดั้งเดิม ทำให้ผลิต DNA ยีน Fragment Oligo Tools สำหรับงานวิจัย ยา การแพทย์ การเกษตร และอุตสาหกรรมชีวภาพได้แบบจำนวนมาก มีประสิทธิภาพ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทรวมถึงยีนสังเคราะห์ Fragment Oligo Pools RNA Antibody Libraries เครื่องมือสำหรับ NGS Next Generation Sequencing ชุดเตรียม Sample Kits สำหรับงานวินิจฉัยโรค และการวิจัยต่างๆ ผลการดำเนินงานและสถานะปัจจุบัน ปี 2025 รายได้ของ Twist เติบโต รายได้รวมราว US 376.6 ล้าน เพิ่มราว 20%เทียบกับปีก่อน ไตรมาสล่าสุด รายได้ประมาณ US 99 ล้าน บวก 17% YoY และ Margin ขั้นต้น Gross Margin สูงสูง 51.3%แต่บริษัทยังขาดทุน ไตรมาสล่าสุดขาดทุนสุทธิ และยังมีผลขาดทุนต่อหุ้น EPS ติดลบ บริษัทยังไม่จ่ายปันผล จุดแข็งและโอกาส Twist อยู่ในแถวหน้าของวงการ Synthetic Biology เทคโนโลยีของเขาใช้ได้กับยา วัคซีน งานวิจัย เกษตร อุตสาหกรรม ซึ่งเป็นตลาดใหญ่และมีความต้องการสูง รายได้โตอย่างต่อเนื่อง และ Margin เริ่มดี แสดงว่ามีโอกาสพลิกเป็นกำไรได้ในอนาคต ถ้าควบคุมต้นทุนและโตต่อเนื่อง ความเสี่ยงสิ่งที่ควรระวัง แม้รายได้เติบโตแต่ยังขาดทุน ถ้าบริษัทไม่สามารถ turnaround เป็นบวกได้ อาจกดดันราคาในระยะยาว ราคาหุ้นผันผวนมาก เคยสูงสุดหลายร้อยดอลลาร์ แต่ปัจจุบันถูกลงจากอดีตมาก หมายถึงอาจมีความเสี่ยงด้านมูลค่าและอารมณ์ตลาด เพราะเป็นบริษัทเทคโนโลยีชีววิทยา ผลลัพธ์มักขึ้นกับงานวิจัย การยอมรับทางการแพทย์ และการเปลี่ยนแปลงในตลาดไบโอเทค ถ้ามีอะไรผิดพลาด หุ้นอาจผันผวนรุนแรง สรุปใจความ TWST เท่ากับบริษัทโรงงานผลิต DNA และเครื่องมือไบโอเทคสังเคราะห์ ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำด้าน Synthetic Biology มีโอกาสสูงในตลาดยา การวิจัย และด้านชีวภาพ แต่ตอนนี้ยังขาดทุน และราคาหุ้นผันผวน ถ้าบริษัทสามารถควบคุมต้นทุน ปรับโครงสร้าง และเติบโตต่อ อาจกลายเป็นหุ้นที่มีศักยภาพเติบโตได้ในระยะกลางถึงยาว